ทางออกเกี่ยวกับการขัดแย้งของคนไทย มันอยู่ที่อันดับหนึ่งคุณต้องเข้าใจเมืองอนัตตานี่คือก้าวแรก ผมธนาพจน์ Pojacademy พุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่สามสิบสอง ศึกษากรรมฐานมาเป็นสิบแปดปีแล้วก็ได้เรียนรู้ญาณทั้งห้าวันนี้จะมาเล่าเรื่องทางออกประเทศไทยในภาคกรรมฐาน เขาว่ากันอย่างไร คุณรู้ไหมว่าปัญหาประเทศไทยการขัดแย้งมาร้อยกว่าปีเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การเลือกตั้ง และไม่ได้อยู่ที่รัฐประหารหรือปฏิวัติ แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ที่แก้รัฐธรรมนูญ แต่ปัญหามันอยู่ที่เรานำเอาระบบตะวันตกหรือประชาธิปไตยแบบตะวันตกมาใช้เมืองไทย ที่ไม่ใช่เมืองตะวันตก เมืองไทยไม่ใช่เมืองอัตตา เมืองไทยเป็นเมืองอนัตตา นี่คือประเด็น เมืองอัตตาก็คือเมืองที่มนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ร่วมกันในระบบเดียวในระบบเดียว นี่คือเรียกว่าเมืองอนัตตาแห่งเดียวของโลก เพราะฉะนั้นทางออกของประเทศไทยต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจเมืองอนัตตาของตัวเองก่อน ไม่ใช่ไปก๊อปปี้ระบบอื่นมาใช้ นี่คือทางออกของความขัดแย้งคนไทยมาร้อยปี สวัสดีครับ